หวัดดี ช่องใหญ่แหล่เมืองใหม่ครับ อ่ามื้อนี้กะ สิพามา ไส่เบ็ดครับ ไส่เบ็ดเหยื่อหวกเบิ่ง เพิ่งจะใส่เทื่อแรกนะครับ แต่ว่าผู้อื่นใส่หรือบ่ใส่บ่ก็บ่จักครับ แต่มันมันมันสาของเจ้าของเอง เพราะฉะนั้น ก็เลย จะมาลองใส่เหยื่อหวกเบิ่งมื้อนี้ ครับ เวลาประมาณเกือบ เกือบโมงโมงครับ แต่ว่ายังแจ้งอยู่ อ้าวลองมาครับปะ ใส่น้ำกันเบิ่งครับบาดนี้ เหยื่อหวกครับ ฮะตายร้อยตัวหนึ่งครับ ซื้อหวกเศร้าบาท ครับเมื่อนี้ สิลอง ไส่เบ็ด สะหน่วยนี่เบิ่งครับนี่มันน้ำเต็ม มันฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วครับ ลองเบิ่ง นะครับ เหยื่อหวก เบ็ด สิบเก้าหลัง <laughs> เบ็ดยี่สิบหลัง เบ็ดยี่สิบหลัง เสียหลังหนึ่งมันจังได้จังเสียครับ ที่ไล่ได้ครับเบ็ดนี่ สิใส่ไปทางนี้ก่อนครับ จักหาหกหลัง ก็บ่ตายครับนี่ แต่ว่าก็เหงา นะครับ อ่ะ ใส่ไปตั้งผุนครับอันนี้ จะใส่ในหลังหนึ่งสองสาม สามหลัง โอ้กล้วย กล้วยลงกินหลาย ตาบอดี สอง แปดหลัง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดครับพอดี พอดีรอบน้อง แปดละ นะครับ เพราะว่าน้องมันหน่อย นะครับ ใส่เบ็ดขั้นใส่ตะเวนนี่เงาหัวกนี่ บ่ได้ครับ ใส่ดีนี่คือเอาซ้ำ หกโมงแรงครับพอดีใส่แล้วมันมืด ยามจะกรอบ ก่อนขึ้นเมื่อ อาบน้ำกินข้าวกินน้ำแล้ว สองทุ่ม ขั้นไปได้นี่สองทุ่มครับ สองทุ่มนี่ มายาม เศร้าบาทนี่ ตามหลักเนี่ยครับใส่อยู่สองเถื่อ ครับ สองเถื่อยังบ่เบิด เพราะว่าทารอนนี่ มันสิรอนน้อย ส่วนมากถ้ามัน มันสิบ่ร้อน คันร้อนคือปลาใหญ่สวบ ครับ ปลาใหญ่สวบ นะครับ เบ็ดก็เสียได้ว่างไว้จังซี่ละหญ้าหลาย นี่ใครเนี่ยมัน หญ้าตายครับนี่ คันเว้าตามหลักล่ะ ปลาหิวครับปลา ฝนบ่ตกนี่ ปลาหากินยากนะครับแมงไหม้ มุดบ่ลง นะครับ เหยื่อก็หายาก พอดีครับ สี่ สี่หลัง พอดีผมว่า แล้วครับ ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ จีกันแน่ตัวนี้หาหลัง ไป ฟังผลก็มีครับ นี่ใส่มาแต่ท่านี่ครับ เบ็ดยี่สิบหลัง อ่ะ เดี๋ยวพายามกลับครับ ยามกลับนี่มันมันยามเอาได้ ก็เอิน เบิ่งเหยื่อครับ เหยื่อเฮาใส่ไว้มันตายบ่หรือมันหลุดบ่ นะครับ เฮาสิได้ เพิ่มเติม นะครับ ถ้าเหยื่อตายนี่ มันสิบ่กิน เพราะว่าปลาค่อปลาดุก มันสิกินเหยื่อ เหยื่อดิ้นเหยื่อมีชีวิต ครับ